อืมอืมอืม อืม อืม อะไรวะ อืม อะไรอ่ะ
อ๋อมันไม่บอกมันไม่บิดเหมือนตัวด้านล่างอะนะ
สภาพครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เอาคนออกแก๊งหน่อยครับเอ้ยเอาคนลงไปสำรองหน่อยครับ
มึงไม่พักกันบ้างวะมึง
มามาทำรายชื่อให้หน่อยหนูสอบสมทบอยู่
อย่างเดียวเลยเหรอมึงบ้าปะเนี่ย
มาทำเอง
เอาสำรอง
คนไหนคะ
ไอไอคนชื่อขิงมันติดคุกกี่วัน
อืมอืม
มีคนสลบ
อืม
ฮัลโหลรีบมาเนาะ
อืมอืม
เร็ว
อืม
ๆไม่รู้มาเลยเพื่อนว่าไม่รู้
อืม อืมอืมอืม อืม
เนท
มันเอาแตกเลยเหรอ
มึงก็ตั้งไปตั้งชื่อว่าไม่บิดเหมือนตัวข้างบนเหรอ
อันนี้ผมไม่รู้อะไรเลยต้องรอเจ้าตัวมา
ไม่ไม่ไม่กูถามแก๊งกูเนี่ยมึงไปตั้งชื่อเหมือนกันเหรอ โง่ดีว่ะมึงไม่ปล่อยแบบมันตั้งอยู่ฝ่ายเดียววะ
อืม
คราวหน้าเนี่ยอย่าเอาอารมณ์ไปใช้บ้างนะในมันเฮดใครตั้งชื่อเนี่ยมาคุยกับกูหน่อยโง่
อืมอืม อืมอืม
มึงอยากถือป๊อกเก้ามึงก็ เอาให้มันได้เปรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ดิไปทำตามแม่งทำไมวะ
อืมอืม
มึงให้โอกาสมันจั่วนะตอนเนี้ย
รอฟังเล่าให้หมดก่อนเรื่องให้หมดก่อน
กูฟังมาแล้วแต่กูกูเห็นรูปมาเนี่ยกูก็ เข้าใจอยู่กูรู้แหละพวกมึงทำอะไรอ่ะ เอ้า
อะไรเนี่ย
ให้มันเล่าหรือใครเล่าไอ้พี่ก้อนมายังอ่ะ
ว่าชอบไปไหนวะ
รอฟังอยู่เนี่ย
เออฝั่งนู้นเล่าดิเป็นอะไรมาอะไรอ่ะ
เจ้าตัวกำลังมานะ ไอ้พุทธมึงใช่ไหมน่ะ
ใช่พี่
เล่าดิมีอะไรพี่ไม่รู้
ที่เกิดอะนะ
ไปก่อนเรื่องอะไรไว้อืมพูด
ก็เรื่องโพสต์บอลนะพี่เรื่องโพสต์บอล
เออ โพสต์บอล
เรื่องธุรกิจบอลอะประมาณนั้น
คุยอะไรไว้คร่าวๆอ่ะตอนกลางวันอ่ะเล่ามาให้หมด
ตอนกลางวันเมื่อตอนบ่ายก็เขาก็เรียกมาสภาเสร็จปุ๊บก็มีทีวีอยู่เขาบอกรอพี่ก๊อฟมาคุยตอนนี้อะพี่เขาว่าอย่างนี้
อืม
แต่ฝั่งเรียนให้เขาเล่าเรื่องมาหนูถาม พูดว่าตรงไหมพูดบอกก็ตรงค่ะ
มันก็บอกตรง
อ่ะเอาง่ายๆเลยพี่ก๊อฟก็คือเรื่องโพสต์บอลนี่แหละเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดิกดิกกันมาดิกกันไปดิกกันมาอย่างเงี้ย แล้วเนี้ย
ทวิตอ่า
อ่าในทวิตคราวนี้ฝั่งผมก็เลยแบบเฮียเริ่มไม่พอใจละ มึงอะไรนักหนาวะก็เลยไปหามันที่โต๊ะเลย พอไปเจอพอเหมือนแบบรู้ว่าไอเนี่ยเป็นคนโพสต์ ก็ไปเจอที่โต๊ะบาร์ถูกป่ะพี่เบิร์น
ใช่
เลยถามว่าใช่ใช่มันไหมบอกใช่บอกเขาเลย
ช็อปนั่งแดกหมูกระทะอยู่อีกแล้วลูกน้องซวย
มันก็
ช็อปไปไหนนะ
อันนี้มันก็ไม่พูดอะไรเลยตอบเท่าไหร่บอกให้ไปจุดให้จุดในทวิตหน่อยว่าใช่มึงไหมที่เป็นคนโพสต์อ่ะ
มัน
ก็เบ้า เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบไม่คุยด้วย
อ่า
คิดฟักโทรศัพท์ปั๊มยาปกติก็คือแบบเบ้าไปเลยประมาณห้าทีสิบทีป่ะพี่เบิร์น
สิบนาที
อ่ะ
เออ
มันก็เลยคิดว่าเอ้ยมันทำไมถึงไม่ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยฝั่งผมก็เลยแทงไปใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วก็เอามาสภาให้หมอเอามาสภา
อ่า
แล้วพอมาสภาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะคุยเขาคุยเขาคุยไม่ได้อะไรประมาณนี้
ไม่อยากคุย
ไม่อยากคุยอ่ะบอกไม่อยากคุย
อ่า
ก็ประมาณนี้
อ่านั้นพี่ขอสรุปใจความประมาณนี้ก่อน มีปัญหาเรื่องโต๊ะบอลเสร็จแล้วไปคุยกันที่โต๊ะโป๊กเกอร์เสร็จแล้ว
เขาไม่คุยครับเขาไม่คุยเลย
เหมือนว่าตัวมึงไงตัวมึงจะไปคุยจะไปคุยที่โต๊ะโป๊กเกอร์ไปถึงปุ๊บไอ้นั่นไม่คุยยืนนิ่งแล้วมึงก็รำคาญแล้วก็แทงมานี่แค่นั้นประมาณนี้ป่ะคร่าว
ใช่ครับเพราะว่า
อ่า
รู้
อ่า
เห็นอยู่ว่าน่าจะอยู่อะครับเพราะปั๊มยากดโทรศัพท์คุยบอลได้ปกติ แต่ไม่ยอมพูดกับพวกผม
ๆโอเค อ่ะ ฝั่ง อาร์ เค คนไหนเป็นเจ้าเจ้าเจ้าตัวคนไหน
ผมครับผมผม
อ่าก็อย่างที่เขาเล่าเนาะไม่มีผิดเพี้ยนเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้ทางในประเทศยังไงครับคือถ้าเอาเอาที่ทีเทียช็อตนะในมุมพี่พี่มองว่าไอ้เรื่องผลประโยชน์ไอ้เรื่องตัวบอลอะ มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนาะแต่ทีเนี้ยอ่าในประเด็นไม่ได้ดูเทียช็อตในประเด็นหนึ่งที่ ที่ต้องคุยต่อคือทาง อาร์ เค เขาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้สวนนี่ถูกไหม
ไม่ได้ส่วนครับไม่ได้ส่วน
อ่าโอเคอ่ะทีนี้คุยต่อเลยครับยังยังเอาต่อพี่ที่รับฟังต่อว่ากันเลย
อ่าพี่เบิร์นไปติดติดอะไรอ่ะพี่เบิร์นติดอะไรเขา
ลองว่ามาเลยนะครับ
อ่า
ลองมา
ติดที่กวนส้นตีนหรือเปล่า
อ่าพี่เบิร์นติดอะไร
ใช่ไหม
เพราะว่ามัน
นะว่าไงนะ
คือเอาง่ายๆมันทำให้เราแบบดูแย่ทั้งนั้นที่เรื่องเงินเรื่องทองเราไม่เคยบิดใครอ่ะแต่แต่มันมาบอกว่าเราบิดอ่ะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นพี่ก๊อฟ
ก็คุยกันต่อเลยไอ้คุยกันเลยว่าจะยังไงกันต่อ
เกลคือไม่ได้เกล
แต่พี่จะพูดในส่วนที่พี่สมควรพูดอะที่เหลือก็ลองคุยกันเบื้องต้นก่อนว่าจะคุยกันยังไง
เอางี้ ต้องถามว่าทำไมทำไมถึงทำอ่ะ
ทำไมถึงทำไอ้พุทธ
ผมทำไปเฉยนะผมไม่ได้คิดอะไรพี่ตอนนั้นไม่อยากทำ
ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่คือมึงพาแก๊งมึงซวยไงเนี่ยมึงไม่คิดอะไรเนี่ย แต่พวกกูคิดไงมึงไม่คิดแต่พวกกูคิดไง
ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาโพสต์ต่อผมได้ไงพี่
มันมีคนโพสต์โต๊ะบอลอยู่สองเจ้า
มันมีแค่สองเจ้าเวลานั้น
ใช่มันโพสต์สองเจ้าก็ถูกพี่แต่คือผมโพสต์ปุ๊บเขามาต่อเลย
แล้วมึงตั้งใจจะไปโพสต์ใส่ใครอ่ะ
ผมก็จะโพสต์เฉยๆไม่ได้โพสต์ใส่ใครผมก็ไม่ได้บุกใคร
การที่มึงโพสต์ว่า ไม่บิดเหมือนโต๊ะด้านล่างมึงก็คือแบบโพสต์ดักไว้อะไอชาติหมาในโพสต์ด้านล่างก็คือโดนมึงหมดอ่ะ ถูกไหมล่ะ มึงก็ไม่ได้ระบุชื่อใคร
เออพี่ถามหน่อยดิพี่ขอแทรกหน่อยใครเป็นคนเริ่มไอ้โพสต์ ด้านล่างด้านบนใครคนเริ่ม
เป็นคนเริ่ม
เอออยากรู้
ฝั่งไดมอนเฮดครับ
อ่าโอเค ต่อเลย
ไดมอนด์เฮด ค่อนข้างพร้อมครับพร้อมเล่น
ก็พร้อมหมดอะผมอยาก
เฉยๆดีกว่า
ผมพวกผมโพสต์พวกผมโพสต์ได้ใครจะเอากับผมอ่ะ
อันนี้เข้าใจนะพี่พี่พี่ก็ถามหนูเฉย
แล้วอาเคไม่พร้อมทำไมต้องโพสต์ตามอ่ะ
ถามหนูเฉยไม่เฉย
พอพอโพสต์ตามก็
มันอาจจะพร้อมก็ได้มันอาจจะพร้อม
ถ้าพร้อมก็อีกยกนึงเพราะผมเหลือบัตรประกันอยู่ร้อยร้อยแปดสิบกว่าใบอะเหลือเหลือ
วันก่อนมันเพิ่งด่าเรื่องนี้
เล่นได้ยาว
ก่อนเรียกสภา
ไอคิวมันโพสต์สวนด้วยนะวันก่อน
เอางี้เอามันคุยไปก็ยาวเยอะเอากี่ใบดี
ก็ทำเรื่องไรชื่อ
เช็ดอ๋อ
ให้ฟังเขาคุยกันก่อนดีกว่า
เออคุยกันก่อน
ไปคุยกันก่อนดิไก่ฟุตอะคนอื่นไม่รู้เรื่องเลย
เอาไม่ใช่เด
ไปคุยกับก่อนได้
น้อง
บอกพี่แค
ไปคุยด้านหลังเดี๋ยว เราไปคุยกันก่อนดีกว่า
เวไม่ต่อได้
เลยเหรอ
มึงมีมึงมีประเด็นด้วยมึงอ่ะไม่นี่
ฮะ
เว
ทำรายชื่อ
ว่าครับ
มึงเล่นงานร้านแล้วเขาออนเขามึงเขาออนฟุตก่อนที่มึงจะขึ้นรถมึงขับออกได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงคือ
รู้ได้ไง
ก็ดู overlay ไงทำไมอ่ะ
ทำไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้ มึงเป็นใครอ่ะกูกูเป็นคนบอกว่าทำได้แล้วมึงบอกทำไม่ได้ ก็กูเป็นคนออกกฎเนี่ยว่างัดร้านใช้ overlay ได้งานดำใช้ overlay ได้ มึงงงอะไรเนี่ย
แต่เขายังมายังไม่ทันเห็นพวกผมนะ
อะ เขาว่าขับไปตอนที่มึงวิ่งออกจากร้าน เขาลงปุ๊บมึงขึ้นสวนแล้วมึงขับออกมึงจะดูมึงจะดูไหม
ดูเอามาดิ
อ่ะแต่แต่ถ้าดูปุ๊บแล้วไปตามที่กูกูพูดกูใส่เต็มไม่มีออนไม่มีหย่อนเลยนะ
ก็จัดเลย
ได้เจอในห้องเลย
ไปแล้วมีประเด็นอีกแล้วเอาเรื่องพวกผมก่อนไหม
ไอ้อันนี้มึงคุยกันไม่ใช่เหรอมึงคุยอันนี้มึงคุยกัน
ไม่ก็ให้ให้ อาเคคุยกับฟุตก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาบอก คิวพาน้องมาคุยก่อนก็ได้
นี่มั้ง
มึงอย่าไปยอม
เฟมึงลงเลยสักห้อง
น้องมึงอย่ายอมนะเว้ยถ้าครั้งนี้มึงยอมรอบหน้ามึงก็ต้องยอมอีก
เออมึงเออมึงอย่ายอมมึงเอามาเลยลงไปเลยห้องสักห้อง เว
พี่ครับอย่าไปยอมเหมือนกันนะพี่อย่าไปยอม
ไม่ยอมอยู่แล้ว
เกลมึงต้อง
แล้ว
มึงต้องสู้นะเว้ย
ส
วยบอล
ต้องยอมอีกไหม
สวยบอลสวย
ไหนติดต่อห้องสภาเลย
ถ้าขาดส่วนเรื่องเงิน
มึงต้องสู้นะเว้ยเกล
เดี๋ยว support ไป
มีด้วยเหรอโต๊ะไม่จะล่มแล้วเหรอ
เกลอีกแล้ว
เรื่องงานร้านอีกแล้วเหรอวะเกล
มึงนี่มีแต่ปัญหาเนาะ
ลงเลย
เดี๋ยวบอกให้ก็ได้ไอ้เดนอต
บอลบอล
เดนอต มึงลงห้องติดต่อดิ
บอลอยู่ปะเนี่ย
ว่าอยู่
มันมันคือกูอยากจะเล่นกูอยาก
รู้หรอ
ตีกับตายเหรอ
นี่นี่มึงรอนี่ไม่ต้องดูตีดูดูแค่คลิปนี่
ผมดูด้วยได้ปะ เคสตัวอย่างอ่ะพี่ผมขอดูด้วยได้
อย่าแขวนกันเลย
อ่ะมึงดูนะมึงดูนะดูยัง ดูยัง
ถ้าหลักฐานมันชัด มอบตัวเถอะเกลโทษหนักจะได้เป็นเบา
ไม่ทันแล้วกูมัวแต่เถียงกูนี่เอาดูยัง เห็นเฮียอะไรเขาดูดูเนี่ย
เขาเขาดูไอ้นี่พี่จอบแล้ว
ไอเดีไอเดีพี่ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ดูยังดูนะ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  มึงแหกตาดูนะ อ่านี่มึงบอกเขามึงบอกไม่เห็นเขาบอกนี่ไม่เห็นเขาจริงดิ นี่ไม่เห็นเขาจริงเหรอ นี่ เขาออนฟุตมาแล้วนะ เนี่ยเขายืนก่อนเขายืนก่อนมึงขึ้นอีกนะถูกปะ
มันก้ำกึ่งหรือเปล่าเกลดูดิ
ต้องไปไหนอ่ะ มึงเอามาสองแสนไปสองร้อยที
เกลอย่ายอมน้อง
ไม่เกลมึงเถียงนะดิเกล
เถียงหน่อย
มึงเถียงกันดิเถียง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 ดิอ่าเถียงมาเถียงมาอ่ะเดี๋ยวอยากฟังเถียงหน่อย
พี่เราฟังเพื่อนผมก่อน
อ่ะฟังอยู่ฟังอยู่เถียงหน่อยเถียงหน่อย เขาออนฟุตไปแล้วมึงขับออกไปได้ไงก็ถามเนี่ย
เจนครับพี่เขาเจนพี่เขาอาจจะคิดอะไรเพลินหรือเปล่าพี่ใจเย็น
เดี๋ยวให้น้องตั้งสติดีกว่าพี่พี่เคลียร์
อ่ะเอางี้ชักมึงดูเด็กมึงด้วยเดี๋ยวกูเคลียร์คู่นี้ก่อนอ่ะต่อ
ว่าไง
อ่ะโอเคเป็นไงบ้างครับว่าไง
อีกแล้วเหรอเกล
เลยนะครับว่าไม่ไหว
มึงเลื้อนอีกแล้วเหรอ
ให้รับผิดชอบเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ เพราะน้องมัน
อะไร
จริงๆอันนี้ผมเข้าใจว่าน้องมันแหลมจริง
ให้คนที่ติดติดเชียร์ดีกว่าพี่หวังว่าไงพี่เขารับผิดชอบเป็นอย่างอื่นอ่ะ
ๆเพราะมันโพสทวิตอย่างเดียวไงน้องมันก็ไม่ได้
อ่าไม่อ่างั้นก็เดี๋ยวผมเพิ่มไปแล้วกัน
ได้ครับ
พี่ก๊อฟ
ว่ามาเลย
จำ
อ่ะ
จำวันแรกที่ผมตีกับอาเคได้ไหมที่ตีแบบว่าไฟชนไฟอ่ะ
อ่ะ
เรื่องบิดเงินอ่ะจำได้ไหมที่เขาที่หวังมันบอกว่า ถ้าเป็นแก๊งอื่นจ่ายแต่ไปท่านไดมอนเฮดบิด
อ่ะ
ซึ่งไดมอนเฮดก็โดนบิด
อ่ะ
มันบิดเงินมาเห็นมันบอกกินเงินพวกผมไปสามล้านเลยพี่
แล้วพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บแผนนี้ไว้ให้อ่ะ
อ่ะ
ได้ไหมอ่า
อ่ะ
ผมขอเพิ่มแผนเข้าไป
เพิ่มแผนนี้เข้าไปอีก
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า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  เข้าใจแปลว่าผู้มึง คืออย่างนี้พี่ขอทวนก่อน RK อ่ะมีสิทธิ์ ท้ามึงตีตอนไหนก็ได้หนึ่งที
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ฝั่ง RK นะ ส่วนฝั่งฝั่งเองตอนเนี้ยติดแผลไว้คือมีสองแผลแผลแรกคือโดนบิดเงินตอนนั้นกับแผลนี้
เล่นจุดสิบบ้าไปรุ่น
ไว้แต่ยังไม่ตีถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวพี่จดไว้ให้
ไอ้ดีบอสสิบ
ไม่ต้องไปมึงไปไหน
เอาตรงนี้ก่อนพี่
สาระ
รอก่อนพี่รอก่อน
เล่นตรงนี้ก่อนพี่เล่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
อ่ะประมาณนี้จบแล้วเนาะ
ใช่
ไปนั่งอยู่ย้อนหลังเนี่ย
อ่ะแยกย้ายคู่นี้
เกลเกลอย่า
ระวังหน่อย
เกลอย่า
เออ
ตามมึงแล้ว
ไม่พี่ก๊อฟ
ไม่ได้ติดไม่ได้
ผมไม่เก็บแผล
ไม่ได้
ผมไม่ได้เก็บแผลผมผมหมายถึงว่า
เลยลำเลย
รื้อแผลเก่าครับพี่รื้อแผลเก่าครับ
เอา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 ง่ายๆผมผมลบผมผมจบเรื่องให้ได้นะ แต่จบโรยเชี่ยชิวได้ปะให้มันตายไปอะถ้าได้ผมเอา ผมจะไม่ยุ่งกับพวกคุณเลย ผมสาบานเลยว่า ผมจะไม่ยุ่งกับพวกคุณกี่เดือนก็ได้ ถ้าพวกคุณไม่แหลมเองผมจะไม่ยุ่งแบบไม่ไม่หาเรื่องไม่อะไรเลย ต่างคนต่างอยู่ไม่แซะด้วย ขอให้เชี่ยชิวตายได้ปะจบโลมันอะจบเลย
คุณแค้นมันจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่แค่จะจบโลมันทำไมเอ้าเพราะมันกลัวน่ะ มันนั่นตัวตัวรู้ไหมเนี่ย อาร์ เค ที่ต้องมารับภาระทั้งหมดเนี่ยก็เพราะมัน มันน่ะคนเดียวมันน่ะ สร้างแต่ปัญหา ให้มันตายไปดีแล้ว ดีต่อแก๊งคุณด้วย
เนี่ยจบโลเป็นเป็นลูกน้องมึงไงเอามาเป็นเด็กเด็กเดิมไม่ได้เหรอ
ยาวให้มันอมของพี่
ใจ
เอา
อยู่แก๊งได้ไหมครับ
เอาเออเด็กเดิมหนึ่งเดือนไงเมื่อกี้ก็อยู่อยู่อาร์เคเป็นเด็กเดินไงคอยแบบบางวันโทรโทรสั่งงานเงี้ยทำนี่ดิก็ทำให้อะไรเงี้ยไม่ได้เหรอต้องจบโลเลยเหรอ
มีเนี่ยมีปีเตอร์คนอ่ะ
คิวตายไปเถอะไอปีเตอร์มันเดี๋ยวมันก็เป็นคนดีแล้วถ้าไอคิวตายอ่ะหัวเรือมันตายแล้วอ่ะ
ไม่เอา
แก๊งเจริญเลยคือ
กูไม่อยากใครตาย
ถ้าทำอย่างนั้นคือ อาร์ เค ขึ้นอันดับหนึ่งของเมือง
เฮ้ยเล่นจุดสิบกันไปลงจุดสิบดีพวกโง่เฮ้ย
บอลเขาบอกว่าเขาเขาบิดเขาบิดเราไปสาม
เอายามาขายด้วยได้เยอะบึ้มบึ้มรวยรวย
เอางี้อันนี้เดี๋ยวจบเอาคือมึงจะเอาแผนนั้นมาเล่นด้วยตอนนี้เลยเหรอมันไม่ให้มันพักหน่อยเหรอมันเพิ่งหมดมานะเว้ยอันนี้แบบในมุมพี่นะ
ไอ้นาย
ผมก็หมดพี่ผมก็หมด
อันนั้นอันนั้นก็รู้ไปถึงว่ามันมันก็เสียไปเยอะกันทั้งคู่ไงก็ก็พักกันก่อนสักสองอาทิตย์ไหมล่ะแล้วเจอกันอีกทีหลังแข่งไหมล่ะไอบอลก็พูดนี่
ไม่ไม่ทีซีทีซีฟังผมนะ ไม่พร้อมก็อยู่เฉยๆต้องรู้สภาพตัวเอง
เออเออเออ
ใจเย็นพี่เลย
เดี๋ยวนะเลยถอดแว่นดำลงก่อนได้ไหมถอดแว่นอะไรไปเลย
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ในมุม
แว่นคนปัญญาอ่อน
ถ้าถ้าตีกันต่อเนี่ยก็ปล่อยตีได้
เสียงอย่างตึงแว่นติงตอง
ถ้าแบบมองจากความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็
แว่นอย่างฮาวดูแว่นคน
ขอ ขอภาพแบบ
แว่นนี่แม่งฮาจริง
กอบจะตัดให้ได้ไหม
ไม่เข้ากระทรงเลย
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ตายตายแว่นเลแบนสีด
พี่ว่าพูดเลยมันก็ได้นั่นหนักว่าลองคุยกันก่อนไหมเพราะถ้าพูดเลยมันก็เหมือนที่พูดไปแล้วว่าต้องเล่นเท่านี้แล้วบางทีมันไม่มันก็ไม่ได้พอใจทั้งคู่อ่ะพี่เลยบอกอยากให้เคลียร์ไปก่อนไหมเพราะว่าผู้มึงได้เล่นอีกแหละ แน่นอน ถ้าเล่นตอนนี้ตีตีตีกันเลยมันจะไหวเหรอ
เรื่องรอบแล้วเรื่องหนึ่งได้เท่าไหร่ห้าหกสิบใช่ไหมอันนี้สองเรื่อง สักหนึ่งร้อยไหมครับหนึ่งร้อยใบ
ร้อยร้อยใบ
กลม
ใจคอเนี่ยเนี่ยเก้าเก้าอ่ะวันละสามใบอ่ะระเบิดเก้าเก้าวันละสามใบอ่ะ
ไม่มีวิธีทางออกอื่นจริงเหรอครับ
ปะเดี๋ยวรีบหนี
เออก็ใช่ไงถูกเลย
เดินก๊อปล่ำหรอกไอ้เฮีย